สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิดนะครับตามล่านะครับตู้ buff นะฮะคู่เทพนะฮะเรียกว่าเป็นคู่เทพเหมือนเดิมแล้วกันนะครับก็คือจะเป็นตัวเมกุมินกับท่านอควอนะครับผมจะเปิดนะครับทุก ID เลยนะครับที่มีตั๋วกาชาและยังไม่ได้ตัวเมกุมินทุก ID นะเพราะว่าเพื่อนฝากเล่นได้ไปแล้วนะครับอันนี้นะครับเป็น ID สปอนเซอร์ID สปอนเซอร์เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตั๋วกาชากี่ใบนะครับให้มาเปิดหากัน อันนี้ผมมาเปิดช่วงเย็นๆเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยลองย้อนกลับไปคลิปเก่าๆนะที่ผมเปิดได้พวกตัว collabo เนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเวลาประมาณ4โมง5โมง6โมงเนี่ยจะเปิดออกนะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยว ID นี้นะครับผมจะเปิดกาชาในช่วงเวลาที่เรามีดวงนะครับก็คือช่วง4โมง5โมง6โมงนั่นเองทุก ID ที่ยังไม่ได้เดี๋ยวขอหากิวเข้าไปก่อนนะฮะ ID นี้ไม่มีกิว <laughs> อ่ะ แลกเพิ่มมาครับอีก4ใบนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้รับเลยนะครับแล้วก็จะมีจากทางพาร์ทนะฮะอันนี้เป็น ID สปอนเซอร์ รับมาอีก5ใบ ได้อีกหรือเปล่า ได้อีก5ใบนะฮะจุกๆเลยมาลุยกันครับผมภารกิจมีอีกไหมลืมดูภารกิจนะฮะนี่ฮะ ภารกิจ โอเคตรงนี้รับไปแล้วอันนี้ไม่มีเนาะโอเค55ใบมาลุยกันในตู้คู่เทพนะครับผมนะ ID สปอนเซอร์จะได้ไหมนะครับเดือนที่แล้วตามหาโยมทูตทั้งเดือนไม่ออกเลยนะครับตัวกาชาเลยหมด <laughs> ไม่มีมาเปิดเดือนนี้อันนี้เพิ่งเก็บได้นะมาเปิดให้ดูโอ้โหกบ7ดาวเรียบร้อยดิครับกบ7ดาวอย่างนี้ <laughs> ต่อครับมา เมกุมินเน้นเมกุมินก่อนนะครับเน้นตัว damage ก่อนนะครับส่วนตัวแท้งเดี๋ยวค่อยไปหาอนาคต <laughs> โอ้ ทำไมผมเปิดไม่ได้เลยวะผมได้แค่ ID เดียวเองอะนะทำไมอะ ผมไม่เข้าใจอะทำไมผมได้แค่ ID เดียวเองอะ เมกุมินไม่มาเลยครับผม เอ้ย7ดาวรัวเลยอะไรเนี่ย มา8ดาวหน่อย กระบองเพชร ต่อครับบราวทหาร เฮ้ยกระบองเพชร2รอบเฮ้ยอะไรเดี๋ยว4รอบสุดท้ายเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับมา โอ้โห7ดาวล้วนกระบอง2ทีผมจะสลบแล้วโดนกระบองทิ่ม เอามาต่อครับ4รอบสุดท้ายนะครับผมโอ้โห อะไรครับเนี่ย เมกุมิน เฮ้ยอะไรอ่ะ หรือว่าเขา หรือว่าตัวกาชามันไม่มีพรแล้วมันไม่พิเศษอีกแล้วครับตัวกาชาไม่ออกเลยครับผมนะโอ้โห อีก2รอบสุดท้ายครับ ID สปอนเซอร์ เฮ้ยกระบอก3ตัวติดอะไรเนี่ยเลดงง โอ้ ID นะครับไม่ได้เกิดแล้วโคลาโบนี้ยังเปิดไม่ได้สักตัวเลยอะอะไรครับเนี่ย ยังไม่ออกสักตัวเลยครับเนี่ยอะไรฮะ เกิดอะไรกันขึ้นนะครับ ID สปอนเซอร์นะฮะไม่มาเลยครับผมนะโอ้โหเดี๋ยวมารับ ruby นะอันนี้เก็บไว้เปิดเกียร์คริสต์มาสกันนะฮะ มีได้มา5เพชรนะฮะเดี๋ยวไป ID ต่อไปกันเลยนะครับผมมาดูกันที่ ID ต่อไปนะครับจะเป็น ID คาราเมลนะครับกดรับไปทีเดียวเลยนะครับ กดรับไป แล้วก็มาที่กิลครับ แลกเปลี่ยนไปหมดหรือยัง ยังไม่ได้แลกเลยคาราเมลนี่ก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับเพราะว่าน่าจะดองไว้อยู่เหมือนกันนะฮะ ดองไว้จากยมทูตนะเพราะว่า ID นี้ได้ยมทูตไวใช่ไหมหรือผมเปิดไปแล้วแต่มันเกลือป่ะและอันนี้ก็มาเปิดรอบที่2หรือเปล่าอันนี้ก็คือช่วงกลางเดือนจะปลายเดือนแล้วนะใกล้คริสต์มาสแล้วนะครับทุกคนเตรียมตัวได้เลย เอายังไม่ได้รับตรงนี้เลยอ่ะเอามารับมาฮะ รับมาครับโอ้โหพอดีเลยเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะฮะกี่ใบ72ใบ ID นี้เปิดได้โคลาโบไปหรือยังเนี่ย72ใบฮะ <laughs> เปิดได้ไปหรือยังนะเฮ้ยมันต้องมาหน่อยนะขอ เมกูมินก่อน เอ้าเกมเด้งเกมนะครับปรับหน้า interface เนาะการ login ใหม่นะครับก็ดูสวยงามดีนะครับดูสวยงามดี ตอนแรกก็นึกว่าจะแบบเข้าแบบอีเมลกับรหัสผ่านไม่ได้แต่ยังเข้าได้ถ้าเกิดว่าเข้าอีเมลกับรหัสผ่านไม่ได้เนี่ย ID หลายๆ ID ผมแตกเลย <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่ผมเล่นหลาย ID เนี่ยผมเข้าทางอีเมลกับรหัสผ่านนะครับไม่ได้เล่นเป็นเครื่องๆนะ อ่ะเอามา72ใบนะครับมาลุ้นกันว่าจะมาหรือเปล่า ID สปอนเซอร์ไม่ออกเลยครับ ขอนะคู่เทพนะครับผมนะไม่ขอเยอะ <laughs> ขอ2ตัวเมกุมินกับหัวฟ้ามาครับรอบแรกใบเหลืองโอ้โหใบเหลืองต่อ นักรบ ปลากระทงมาทำไมไม่เอาไม่กระทง คีย์บอร์ดโอ้โหมันตู้เกลือเหลือเกินนะ เฮ้ย คือนี่กลางเดือนปลายเดือนไม่ปล่อยแล้วเหรอโคลาโบนี้อ่ะช่วงต้นผมเห็นเปิดได้กันกระจายเลยอ่ะดูดิ ทำไมแบบ ผมมาเปิดแล้วเป็นอย่างนี้อ่ะ เนี่ย เฮ้ยทำไมผมมาเปิดแล้วเป็นอย่างนี้อ่ะ แชมเปี้ยนครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมผมมาเปิดแล้วเป็นอย่างนี้อะ rate ไปไหนตัวไปไหนหมด โอ้โหเรียบร้อยฮะ70ใบ ไม่ได้อะไรเลยนะครับไป ID ต่อไปกันเลยนะครับผมมาดู ID ต่อไปนะครับจะเป็น ID 1นะครับนี่นะครับที่ปั้นนะครับบราวยมทูตนะ9ดาว max มาเรียบร้อยแล้วนะครับเกียร์ก็พอมีนะครับแต่ยังอยากได้ตัวเมกุมินอยู่นะครับเพราะว่าไม่มี damage นะครับ2 ID ที่เราเปิดไปคือไม่ออกเลยอะเสียดาย ใส่ออกไม่ออกเลยนะฮะ ไม่มาสักตัวเลยนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันมีทั้งหมด24ใบตอนนี้ผมสามารถหาเพิ่มได้อีกไหม หาเพิ่มได้อีกหรือเปล่า หาเพิ่มได้อีก5ใบ ขาดอีก1ใบอ่ะกิวแรกไปหมดหรือยัง ขาดอีก1ใบอ่ะจะนี่ไงเอามีอยู่ โอเคครับมาเดี๋ยวไปที่ ตู้กาชากัน30ใบ ID 1มา ID 1นะ30ใบ6ทีขอเมกุมินครับ6ที2 ID แรกเกลือไม่เป็นไรแต่ ID นี้ผมหวังเป็นอย่างมากเพราะว่า ID นี้ผมจริงจัง มาครับเมกุมิน มา โอ้ไซมอนอะไรเนี่ยไซมอน ต่อครับโอ้ไซมอนอะไรวะเปิด7ดาวหมดเลยอ่ะเกลือหมดเลยครับต่อฮะผมหวังมาก ID นี้ กีโมโน มาทำไมฮะกีโมโนสี่รอบสุดท้ายครับ ID 1ของเราโอ้ยผมจะได้จับตัวเดียวเองเหรอวะเนี่ยเมกุมินเนี่ยเพื่อนฝากเล่นเนี่ยเฮ้ย โอ้ช็อตเค้กครับตัวหัวฟ้าก็ยังไม่มาเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้างเฮ้ยได้ปะเนี่ยหน้าจอผมค้างผมได้เปล่า เอ้า โอ้โหบาร์ฝึกทหารหน้าจอค้างนึกว่าได้เมกุมินเมื่อกี้ <laughs> บาร์ฝึกทหารครับต่อครับ2รอบสุดท้ายเมกุมิน ผมไม่รู้ว่าจะเอาเกลือคำไหนมาพูดแล้วโคตรเกลือเลยว่ะ ขาล็อกอ่ะรอบสุดท้ายเรียบร้อยดีวัน เมกุมิน5ใบมา ผมน่าจะไม่มีตั๋วกาชาติในการตามล่าละน่าจะหมดแล้วนะ มาครับ โอ้ บัลเล่ฮะเรียบครับผมนะ เรียบร้อยครับผมนะโอ้เดี๋ยวเรามาเปิด300 ruby กันไหม ผมจะหา ruby ได้ปะ เดี๋ยวมาเปิด300 ruby กันดีกว่านะครับเผื่อจะออกนะครับผมนะ300 ruby นะลองขำๆขำๆขำๆลองขำๆนะ มาฮะ นี่ทำตัวนี้แม็กบานิน ไป อะไรก็ไม่รู้ไปดิ ไป เฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรอ่ะ ผมไม่ได้ใส่ผมจะใส่บานินโอ้โหงงครับเอาเฮ้ยเอาแล้วกบไปได้ไงอ่ะ <laughs> ไม่รู้งงไปหมดแล้วตอนนี้กบเข้าไปได้ไงวะ เอามาต่อครับเปิด300กันดีกว่านะครับผมตอนแรกว่าจะเก็บบี้ไว้คริสต์มาสนะครับผมไม่มีแล้วว่ะคือเอายังไงก็ต้องเอา Ranger ก่อนอะนะเกียร์ก็ดีครับคริสต์มาสแต่แบบผมอยากได้ Ranger ก่อนนะแต่ Ranger ยังไม่มาเลยฮะไปครับ300 ruby เผื่อจะออกนะเมกุมินนะมาอยู่ใน ID นี้เถอะขอร้อง ไปแบบรวดเร็วครับไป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 เมกุมิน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 โอ้ เมกุมิน จะไม่มาจริงหรอวะเมกุมินผมถามจริงๆ ผมถามจริงๆเถอะเมกุมินเปิดไปกี่รอบแล้ว 5/7 แล้ว โอ้โห ขาดอีก600 ruby เพื่อการันตีครับ เอาไงดีวะผมคิดหนักเลยอย่างงี้ <laughs> ไปต่อกันใน ID สุดท้ายครับอันนี้ก็จะเป็น ID สุดท้ายนะครับก็คือจะเป็น ID 1นะ ID ป้ายเหลืองนะครับที่แบบ ID นี้นะครับทุกวันทุกวันเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็แค่เข้ามารับของรับอีเวนต์เล่น PVP เก็บบี้เก็บอะไรไปเรื่อยๆนะครับประมาณอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะฮะตอนนี้มีอยู่16ใบผมสามารถหาเพิ่มได้อีกสัก4ใบไหม ไม่มีฮะตรงนี้รับไปแล้วกิวอ่ะกิวแรกไปหรือยัง ได้เปิด3ทีเองเหรอเรียบร้อยอ่ะ3รอบเผื่อได้นะ ป้ายเหลืองไงเผื่ออวยป้ายเหลืองนะฮะ ID เล่นหลักๆเล่นทุกวันไม่ออก <laughs> มาออก ID ป้ายเหลืองอ่ะก็เดี๋ยวอนาคตมีปั้นเดือนกุมภาพันธ์ก็มาเล่นแบบปก โอ้โห ผมแล้วไม่อยากจะพูดเลยว่ะ <laughs> ID ที่มันออกเนี่ยมันออก ID ที่ไม่ค่อยได้จับเนี่ย เมกุมิน โอ้รถเข็นอ่ะประมาณนี้นะครับผมนะก็ได้ตัวหัวฟ้ามาแล้วหัวฟ้าตัวหนึ่ง ID หนึ่ง เมกุมิน ID หนึ่ง ID อื่นเปิดกันเละเทะไม่ออกเลย <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ